ครับ ก็สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ ยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น สาม ตัวแล้วกัน มันจะได้อ่าเอาเก็บไว้ทบทวนได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะดูไม่ไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็จะเป็นการเพิ่มนะครับวิวให้เราด้วย <laughs> อันที่จริงมันมีมันมีอ่าคนที่เขาชอบนะครับ ชอบดูอะไรที่มันเป็นสั้นๆนะครับผม ผมเอาแค่นี้แหละวันนี้นะครับผม แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นต่ออย่างนี้ฮะ ผมก็เลยคิดว่าการทำวิดีโอให้เป็นช็อตสั้นๆ ช็อตสั้นๆเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการที่เราทบทวน พอเราเห็นรูปอย่างนี้ขึ้นอยู่บนหน้าปกของคลิปแล้ว น่าสนใจเราค่อยกดดูนะครับ ไม่น่าสนใจก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ก็แล้วแต่ผมคิดว่าทำสั้นๆนี้ก็ดีนะครับ เราจะได้แบบไม่เหนื่อยมากเวลาดูแต่ละเรื่อง และก็จะได้มีกำลังใจกัน โอเค ไม่พูดไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวอย่างนี้ครับ ข้อนี้ฮะ ไอ้ข้อที่เป็นข้อ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย เราจะหาโมเมนต์ที่เกิดจากแรง เอฟ บี ครับทุกท่านครับ เห็นไหมแรง เอฟ บี ข้อ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ฮะ เราจะหาโมเมนต์ที่เกิดจากแรง เอฟ ซี ฮะทุกท่านครับ แล้วข้อที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เขาจะให้เอาทั้ง สาม ตัวนี้มารวมกันครับผม ก็คือเราจำได้ว่าการหาโมเมนต์เนี่ย เราสามารถหาโมเมนต์ของแรงแต่ละตัวเสร็จสรรพแล้วค่อยเอามารวมกันเพื่อหาโมเมนต์รอบจุดนั้นๆได้ ก็แสดงว่าไอ้ข้อสามเนี่ยเกิดจากเอาข้อนะครับ เอาผลลัพธ์ของข้อที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง มาบวกกับผลลัพธ์ของข้อ ยี่สิบสองจุดสอง ได้ออกมาเป็นข้อ ยี่สิบสองจุดสาม ครับ ดังนั้นครับ ค่อยๆทำ เดี๋ยวข้อนี้ผมจะโชว์ด้วยว่า สมมุติข้อนี้นะครับ อ่ะ สมมุติข้อนี้ผมก็จะโชว์ว่า ไอ้แรงเนี่ย แรงไอ้ตัว เอฟ บี เนี่ยสามารถหาโมเมนต์ได้สองตัวนะ ก็คือหาได้จาก R ที่เป็น อาร์ โอ เอ เห็นไหม อาร์ โอ เอ เราสามารถหาโมเมนต์รอบจุดใดๆได้ ผ่านนะครับ อ่ะ หาโมเมนต์ จะใช้ arm ของโมเมนต์หรือ R เนี่ย ตรงไหนก็ได้ ขอให้มันชี้นะครับ ของเราเนี่ยผ่านไปถึงแนวแรง ซึ่งตัวนี้ค่า R ที่หาง่ายก็เป็น อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ บี เพราะมันผ่านแนวแรงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะโชว์เห็นว่าคำตอบออกมาเหมือนกัน ทั้ง อ่ะ ทั้งเกิดทั้งตัวสองแรงเลยนะฮะ จะโชว์ให้เห็นว่า R เนี่ย R เนี่ยสำคัญ จะเอาตรงไหนเนี่ยสำคัญนะครับ แต่ว่า อ่ะ เอาตรงไหนค่าออกมาเหมือนกัน สำคัญที่คิดออกมาแล้ว เวลาเอาไปทำเวกเตอร์ อ่ะ ทำ cross product ต่อแถวต่อหลักเนี่ย ใครเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่า ยิ่งมีศูนย์เยอะในตัว component ต่างๆของเวกเตอร์ ยิ่งง่ายต่อการหา cross product ดังนั้นครับ มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ และขึ้นอยู่กับการมองรูปเนาะ ผมก็เริ่มไปที่ข้อ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง เลยครับ ข้อ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยผมจะโชว์ให้เห็นว่า ไอ้โมเมนต์รอบจุด O เนี่ย โมเมนต์รอบจุด O เนี่ย เกิดจากอะไรฮินะครับ เกิดจากอะไรนี้นะครับ เกิดจาก อาร์ โอ เอ ครับ อาร์ โอ เอ เดี๋ยวเขียนหัวให้นิดหน่อยนะครับ อาร์ โอ เอ ไป cross อยู่กับ เอฟ บี และผมจะโชว์ให้เห็นว่าโมเมนต์รอบจุด O เนี่ยมันเกิดจาก อาร์ โอ บี ด้วยและไป cross กันกับ เอฟ บี นะครับถ้าน้องคนไหนใกล้สอบไม่ต้องไปทำในลักษณะนี้นะถ้าเขาไม่บอกให้โชว์นะครับแต่เนื่องจากอันนี้เนี่ยเราทำเพื่อสำหรับคนที่ดูในห้องไปด้วยและเรียนไปด้วยสำหรับคนไหนที่ใกล้สอบกดคูณสองครับผม แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เป้าหมายของเราก็คือว่าเราต้องพยายามเขียนเวกเตอร์ที่เกิดจากแรง เอฟ บี ให้ได้ก่อนเพราะข้อนี้เราต้องการแค่ เอฟ บี ครับทุกท่าน ผมก็เริ่มเลยดีกว่าว่าผมอยากเขียนไอ้ตัว เอฟ บี ให้ได้ผมก็เริ่มเลยว่า แล้วไอ้ตัวที่สำคัญจริงๆนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับเขียนแรงฟาบออกมาไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่จุด B นะผมขออนุญาตลอกออกมานะครับจุด B พิกัดของจุด B คือศูนย์ฮะ สองจุดห้า แล้วก็ศูนย์ครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะศูนย์นะครับเพราะว่าอยู่ใน y มีแค่ สองจุดห้า ที่ออกมาในบวกอย่างเดียว พิกัดที่จุด A ฮะพิกัดที่จุด A ออกมาคือเท่าไหร่ฮะ ออกมามีค่าเท่ากันกับทุกท่านครับอยู่ในแกน Z ครับ x ศูนย์ y ศูนย์ แต่แกน z บวกหกนะครับศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หกนะครับดังนั้นไอตัวแรงที่เราบอกว่าแนวแรงของเราคือตัว F นะครับ คือตัว F ตัวนี้นะครับของเราคือแรง F ในลักษณะนี้ดังนั้นครับผมก็ขออนุญาตซูมเอาเล็กน้อยแล้วก็ ออกมาดูนะครับว่าเราสามารถเขียนเวกเตอร์แต่ละตัวนั้นได้หรือเปล่าเอาลำดับแรกครับเราบอกว่า ดังนั้นครับ R R ในลักษณะที่เป็นขออนุญาต zoom in เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ อาร์ โอ เอ ครับทุกท่านครับ อาร์ โอ เอ ก็คือจากจุด original ไปถึงจุด A นี่จุด B อาร์ โอ เอ ก็คือจุดปลายลบจุดต้นคำตอบคือ คำตอบคือ ศูนย์ ไอ ศูนย์ เจ นะครับแต่มีตัว C อย่างเดียวเพราะว่าจุดปลายนั้นก็คือหกนะครับคนไหนไม่คล่องอย่าลืมนะครับบทที่สองรอท่านอยู่นะครับ หก เค นะครับเมตรนะครับ อาร์ โอ บี ครับ อาร์ โอ บี ก็คือจาก O ไปถึง B นะครับเมื่อกี้ อาร์ โอ เอ นะครับเพราะผมจะโชว์ว่าเรา จะคำนวณง่ายคำนวณยากนี่ขึ้นอยู่กับการเลือก component ของแต่ละตัวนะครับ อาร์ โอ บี ออกมาก็คือมีค่าออกมาเป็น สองจุดห้า เจ นะครับจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายคือ ศูนย์ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ศูนย์ สองจุดห้าศูนย์ จุดต้นคือจุด ori- จุด origin นะครับ ศูนย์ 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 นะครับคิดออกมาได้ประมาณนี้อย่าลืมใส่หน่วยคือหน่วยออกมาเป็นเมตรนะครับ คราวนี้ไปดู เอฟ บี ครับ เอฟ บี มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอฟ บี มีค่าเท่ากันกับครับ เอาขนาดของเขาเนี่ยไปคูณอยู่กับ unit vector แต่เป็น unit vector ของนะครับที่มีขนาดเท่ากับ หนึ่ง หน่วย แต่มีทิศทางเดียวกันกับ เอ บี นะครับ ทิศทางเดียวกันกับ เอ บี โอเคละมันก็คือเอาตัว position vector หารด้วยขนาดของ position vector นั่นเอง เอาละ ขนาดครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ ไปคูณอยู่กับครับ ไปคูณอยู่กับปลายลบต้นนะ ปลายลบต้น i ครับ จุดปลายครับ จุดปลายครับ ลบจุดต้นครับ ศูนย์ลบศูนย์นะครับ i ครับ แล้วก็ไปบวกครับ จุดปลายครับ จุดปลายในแนวแกน j ครับ จุดปลายครับ กลายเป็น สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า ลบศูนย์ j ครับ ไปบวกกับตัว k ครับตัว k ครับ จุดปลายลบจุดต้นครับ ปลายคือ ศูนย์ นะครับ ลบต้นคือ หก นะครับ ออกมาเป็น k นะครับ ปลายนะครับ ปลายกับปลายลบต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาก่อนนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนเรียน Engineering Statics แล้วรู้สึกว่ายากขึ้นยากขึ้น มันไม่ได้ยากนะครับ แต่มันหมายความว่าไอ้บทแรกๆของท่านเนี่ย เนื้อหาของท่านที่เตรียมมาเนี่ยมันไม่แน่นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องไปเตรียมมาให้มันแน่น โอเค ออกมาเป็น ศูนย์ ยกกำลังสองบวก สองจุดห้า ยกกำลังสอง ขนาดก็คือแต่ละ component ยกกำลังสองนะครับ ไปบวกกับ r ลบหกทั้งหมดยกกำลังสอง ค่าของมันหน้า k ยกกำลังสอง ได้ออกมาครับ ได้ออกมามีค่าเท่ากันกับ ได้ออกมามีค่าเท่ากับกับ สามร้อย เจ นะครับ ทำก่อนนะ กดเครื่องคิดเลขให้ได้ก่อน ลบครับ ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เค นะครับ หน่วยออกมาเป็นนิวตัน เอาละ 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 ได้ออกมาก่อน ดังนั้นครับ นี่ได้ F ออกมาแล้ว ได้ R ออกมาแล้ว ตัวต่อมาที่เราอยากรู้จักก็คือว่าโมเมนต์ของมันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ โมเมนต์รอบจุด O นะครับ เอ็ม โอ เอ็ม โอ เอ็ม โอ มีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ อาร์ โอ นะครับ เอาผมเอา อาร์ โอ เอ ก่อนเนาะ ไป cross กันกับ เอฟ บี อย่าลืมนะครับ การหาโมเมนต์โดยการใช้ cross product ใน สาม มิติ ห้ามสลับ R กับ F เด็ดขาด เพราะคุณสมบัติของการ cross vector ห้ามสลับที่ แปด นาทีแล้วเราต้องรีบแล้วครับ ทุกท่าน โอเค แล้วก็เริ่มครับ เราก็บอกว่า เอ๊ะ ก็จะไม่ยากอะไร คุณก็ I J K นะครับ I J K อ่ะ I แล้วก็ J ต่อแถวต่อหลักเองนะครับทุกท่าน ก็เริ่มครับ ออกมาเป็น R ครับ R เนี่ยมีแค่ K ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หก ครับ ศูนย์ ศูนย์ เอาละศูนย์ ศูนย์แล้วก็ไอตัว F ครับมีศูนย์ครับสามร้อยยี่สิบลบเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วก็ศูนย์ สามร้อยยี่สิบนะครับทุกท่านครับคิดออกมานะครับทุกท่านคิดออกมานะไปไปคิดเองนะครับเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยคิดเองนะคิดออกมาจะได้ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ ลบครับ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ นะครับนิวตันเมตรนะครับลบ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ นิวตันเมตรนะครับอันนี้น่าจะพอได้แล้วเนาะ นะครับพอได้ไหมฮะ คูณขึ้น คูณลงเนี่ยนะครับคูณขึ้นคูณลงเพราะว่าแต่ component นี้นะมันมีออกมาเนี่ยดูคูณลงนะฮะ ศูนย์ฮะอันนี้ก็เจอศูนย์ฮะเจอศูนย์ฮะศูนย์หมดเลยครับ อ่าคูณลงนะ คูณขึ้นครับคูณขึ้นเป็นลบครับ ศูนย์ฮะมีตัวเดียวคือครับหกคูณหก คูณกับสามร้อยนะครับผมเอาสามร้อยยี่สิบมาจากไหนนะครับ หกคูณอยู่กับสามร้อยนะครับขออภัยนะหกคูณอยู่กับสามร้อยครับ ลบ หนึ่งพันแปดร้อย เห็นไหมฮะลบ หนึ่งพันแปดร้อย แต่เป็นเครื่องหมาย คูณขึ้นนะครับคูณขึ้นเป็นลบนะครับบวก คูณหกคูณสามร้อยนะครับเขียนผิดเลย ไปเลยนะหกคูณสามร้อยคือได้ หนึ่งพันแปดร้อย แต่คูณขึ้นเป็นลบเลยติดลบนอกนั้นเนี่ยนอกนั้นเห็นไหมมันมีศูนย์หมดเลยเลยได้แค่ component ในแนวแกนเดียวอ่าดังนั้นก็บางคนเขามอง อ่าเชี่ยวชาญนะครับก็สามารถมองออกได้แต่ของเราถ้าคนไหนไม่เชี่ยวชาญก็ พิจารณานะครับพิจารณาเอาแต่ละตัวมาพิจารณา เขียนเป็น step step ไปไม่มีปัญหาหรอกนะครับโอเคครับอีกตัวหนึ่งเพื่อความชัดเพื่อความชัวร์และก็เพื่อให้เห็นว่า เราสามารถหาที่จุดจุดไหนก็ได้เลือก R ที่บริเวณไหนก็ได้แต่ขอให้มันชี้จากจุดที่เราต้องการ take moment นะไปถึงแนวแรงซึ่งข้อนี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าเป็น อาร์ โอ บี นะครับ แล้วก็ไป cross กันกับ เอฟ บี ฮะมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ครับก็เริ่มเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ก็เลยละ I J ฮะแล้วก็ K ฮะ I แล้วก็ J ฮะ มีค่าออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เริ่มเลยฮะว่าอันนี้คือศูนย์นะครับศูนย์แล้วก็ สองจุดห้า นะครับจำได้ไหมฮะ ศูนย์แล้วก็ สองจุดห้า นะครับนี่นะครับ อาร์ โอ บี นะครับโอเคนะผมขออนุญาตเลื่อนลงกลับมานะครับ แล้วก็ครับศูนย์ ศูนย์กับ สองจุดห้า ครับทุกท่านครับ ก็ค่าต่อมาก็ออกมากลายเป็นกับศูนย์ สามร้อยนะครับไม่พลาดละเจ็ดร้อยยี่สิบครับสามร้อยลบเจ็ดร้อยยี่สิบทุกท่านก็คูณขึ้นคูณลงครับคูณขึ้นคูณลงอ่าออกมามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ทุกท่านก็จะเห็นว่ามันก็มีแค่ component เดียวนั่นแหละที่ออกมามีค่าคือ สองจุดห้า คูณกับ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สองจุดห้า คูณกับ สามร้อยยี่สิบ ออกมาเนี่ยคูณลงเป็นบวกแต่ของเรามันติดเครื่องหมายลบอยู่แล้วนะครับ คูณลงเป็นบวกออกมาก็เกิดกลายเป็นบวกนะครับ บวก สองจุดห้า ไปคูณอยู่กับลบเจ็ดร้อยยี่สิบ บวกเจอลบมันเลยออกมาเป็นลบนะครับ ลบหนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ไอ นิวตันเมตรนะครับ คนไหนยังไม่ชัดตรงนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่า กลับไปทบทวนแล้วก็ลองทำดูก่อนนะ เพราะว่าผมไม่อยากทำให้คลิปมันยาวเกินไป แล้วก็บางคนที่เขาคล่องแล้วเนี่ย มันจะน่าเบื่อนะครับ มันจะน่าเบื่อ และผมก็มั่นใจว่าพอถึงข้อนี้แล้วทุกท่านก็น่าจะคล่องแล้วล่ะนะครับ คล่องแล้ว ถ้ายังไม่คล่องพยายามกลับไปทำให้คล่องนะครับ กดจุดสต็อปก่อนและพยายามทำให้คล่องนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงเสียเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากลับไปเขียนอยู่ข้างหน้าของเราดีกว่า เพราะว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นี้มันจะได้คำตอบออกมานะครับว่าเป็นลบ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ นะครับ นิวตันเมตรนะครับผม อันนี้เป็นโมเมนต์ที่เกิดจากแรง เอฟ บี นะครับ อ่า เพราะว่าข้อ ยี่สิบสองจุดสาม เนี่ยต้องมาบวกกันไง อ่า ยังไงก็เพื่อไม่มันยาวเกินไปครับ ขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อน และก็จะไปดู ยี่สิบสองจุดสอง กันต่อกับทุกท่านครับ เดี๋ยวไปดู ยี่สิบสองจุดสอง ต่อครับ